สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ เรื่องของแรงงานไทยในประเทศออสเตรเลียนะครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวอย่างนี้ครับบอกว่า รัฐมนตรีว่าการสุชาติ หารือกับเอกอัครราชทูตณกรุงแคนเบรา เตรียมเร่งขยายตลาดแรงงานภาคการเกษตรในประเทศออสเตรเลีย เริ่มต้นอย่างนี้ครับสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ สุชาติอธิบายอย่างนี้บอกว่าวันนี้เนี่ยผมและคณะผู้บริหารกระทรวงแรงงาน ต้องขอขอบคุณท่านเอกอัครราชทูตไทยณกรุงแคนเบราที่ ได้ให้การดูแลแรงงานไทยเป็นอย่างดีทั้งในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ แล้วก็ได้รับการคุ้มครองสิทธิตามกฎหมายนะครับ การที่แรงงานไทยได้มีโอกาสมาทำงานที่ประเทศออสเตรเลีย จะเป็นการช่วยพัฒนาทักษะฝีมือเป็นการสร้างรายได้และก็ช่วยยกระดับฐานะให้กับครอบครัว จากการหารือในวันนี้เนี่ย จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับต่อการขยายตลาดแรงงานให้แรงงานไทยสามารถที่จะ เข้ามาทำงานในออสเตรเลียมากขึ้นซึ่งถือว่าเป็นตลาดที่มีศักยภาพเพิ่มมากขึ้น ในตำแหน่งงานที่เหมาะสมและได้รับค่าตอบแทนที่ดี รวมถึงการขยายตลาดแรงงานเพื่อให้ประเทศออสเตรเลียเปิดรับแรงงานในภาคเกษตร จากประเทศไทย ให้สอดคล้องตามนโยบายรัฐบาลที่ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมแรงงานไทยในการเดินทางไปทำงานต่างประเทศ เพื่อให้คนไทยเนี่ยมีงานทำ มีอาชีพนำรายได้กลับเข้าประเทศและช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันอีกด้วย ส่วนการจัดตั้งสำนักงานแรงงานในประเทศออสเตรเลียนั้นนะครับ ขณะนี้กระทรวงแรงงานเนี่ยอยู่ระหว่างการผลักดันอยู่เพื่อจะได้เป็นหน่วยงานดูแลประสานส่งเสริมและช่วยเหลือคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของแรงงานไทยนะครับ จะเป็นโอกาสสำคัญ ในการส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือระหว่างไทยกับออสเตรเลียในความร่วมมือด้านแรงงานมากขึ้นต่อไปในอนาคต ผมต้องขอขอบคุณท่านทูตที่ได้หารือในวันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่จะช่วยสร้างโอกาสให้กับแรงงานไทยได้มาทำงานในประเทศออสเตรเลียมากขึ้น สามารถเพิ่มทักษะฝีมือยกระดับรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวที่สำคัญก็คือว่าจะช่วยสร้างเม็ดเงินเข้าประเทศและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันอีกด้วย ขณะเดียวกันครับ นางสาวอาจารีศรีรัตนบันเอกอัครราชทูตไทยณกรุงแคนเบราประเทศออสเตรเลีย ได้กล่าวอย่างนี้ครับ เธอบอกว่าขอชื่นชมแรงงานไทยว่าเป็นแรงงานที่มีคุณภาพ ขยันทำงานอดทน เรียนรู้งานได้อย่างรวดเร็ว ที่สำคัญคือมีทักษะและมีความสามารถที่หลากหลาย โดยเฉพาะภาคบริการ อย่างเช่นกุ๊ก เช่นบาร์เทนเดอร์ เช่นพนักงานบริการเครื่องดื่ม หรือพนักงานเสิร์ฟอย่างนี้เป็นต้น งานบริการเนี่ยถือเป็นเอกลักษณ์ และก็เป็นเสน่ห์ของคนไทย เป็นที่ประทับใจของชาวต่างชาติ การหารือในครั้งนี้จึงเป็นโอกาสดีที่กระทรวงแรงงานจะได้ขยายตลาดแรงงานให้คนไทยที่มีฝีมือ มีมาตรฐาน มีโอกาสเข้ามาทำงานในประเทศออสเตรเลีย เพิ่มมากขึ้น เนื่องจากตอนนี้ตลาดแรงงานในออสเตรเลียอยู่ในภาวะขยายตัว และเป็นตลาดรองรับแรงงานไทยที่สำคัญต่อไปในอนาคต อย่างไรก็ตามตลาดแรงงานในออสเตรเลียขณะนี้มีความต้องการแรงงานประเภทช่างเชื่อม ช่างเทคนิค วิศวกร และก็ช่างทักษะฝีมือเป็นจำนวนมาก